ต่อไปเราจะดูอิมะศัพท์ที่เป็นนปุงสกลิงซึ่งทำไม่ยากได้ปุงลิงก็เท่ากับได้นปุงสกลิงด้วย ตางกลางวงเล็บสามหน้าเจ็ดสิบสามนปุงสกลิงอาการรังอิมะสัทธปทมาลานี้ ใช้แทนวัตถุที่เป็นนปุงสกลิง ปฐมาอิทังอิมัง อิมานิ ทุติยาอิทังอิมังอิมานิ ที่เหลือตั้งแต่ตติยาถึงสัตตมีเหมือนกับปุงลิง ก็คือมีรูปอิมินาอะเนนะเอหิเอภิอิเมหิอิเมภิเหมือนกัน เหมือนในปุงลิงเลย ศัพท์ที่เป็นนปุงสกลิงยกมาหนึ่งตัว จิตตังเหรอ จิตตะศัพท์เหรอ จิตตะศัพท์ก็ได้กุละศัพท์ก็ได้ปุญญศัพท์ปาปะศัพท์กุศลศัพท์ เป็นนปุงสกลิงเท่านั้น เอาจีวรังเหรอ จีวรก็นปุงสกลิง เอาอะไรดี เอายกมายกมาศัพท์นปุงสกลิงยกมาหนึ่งตัวมาแจก อาว่าไป อิทังอิมังจีวังรังจีวรผืนนี้ อิมานิจีวังรานิ จีวรทั้งหลายเหล่านี้ อิทังอิมังจีวังรังซึ่งจีวรนี้ อิมานิจีวังรานิ ซึ่งจีวรทั้งหลายเหล่านี้ อิมินาอะเนนะจีวังเรนะ ด้วยจีวรนี้ เอหิเอภิอิเมหิอิเมภิจีวังราจีวังเรหิ
เรหิจิวเรปิ
ครับจีวังเรหิ ด้วยจีวรทั้งหลายเหล่านี้ อิมัสสะอัสสะจีวังรัสสะ แก่จีวรนี้ เอสังเอสานังอิเมสังอิเมสานังจีวรานัง แก่จีวรทั้งหลายเหล่านี้ อิมัสมาอิมมหาอสมาจีวรา จากจีวรนี้ เอหิเอภิอิเมหิอิเมภิจีวังเรหิ จากจีวรทั้งหลายเหล่านี้ อิมัสสะอัสสะ จีวังรัสสะ ของจีวรนี้ เอสังเอสานังอิเมสังอิเมสานัง จีวังรานัง ของจีวรทั้งหลายเหล่านี้ อิมัสมิงอิมัมหิอัสมิงจีวังรัสมิง
รัศมิง
ในจีวรนี้ เอสุอิเมสุ จีวังเรสุ ในจีวรทั้งหลายเหล่านี้ คำที่เหลือก็ใส่ได้ใส่จิตตังใส่กุลัง จบแล้วอิมัสศัพท์ทั้งสามลิง วิธีใช้ก็ใช้อย่างนี้แหละนะ แล้วแต่ว่าคำที่เราจะนำมาแล้วใช้สรรพนามขยายเนี่ย ให้เรารู้ว่าคำนั้นเน่ะเป็นลิงอะไร เวลาใส่สรรพนามเราจะได้ใส่ให้ถูก ถ้าไม่รู้ว่าศัพท์นั้นเป็นลิงอะไรเราก็ใส่ไม่ถูกนะ แต่ไม่ต้องห่วงหรอกเพราะเราเป็นนักบาลีแบบไม่ได้ใส่บาลี เราเป็นนักบาลีแบบไปดูบาลีแล้วก็แปลมาเป็นไทย ดังนั้นวิธีที่เราเรียนมาเนี่ยเวลาไปเห็นบาลีแล้วจะมองออกหมด จะแปลคำเนี้ย ที่ลงวิภัตติเนี้ยว่าอย่างไร มันจะสะดวกง่ายต่อการแปลต่อการเอาความหมายมาใช้ ถ้าไม่รู้ไปเห็นตัวจริงตัวศัพท์แล้วก็ไม่รู้ว่าคือลิงอะไรคือการันอะไรคือวิภัตติอะไรวจนะอะไร อย่างนี้ก็ไม่เข้าใจเลย ศัพท์บาลีทั้งหมดเอาสรุปง่ายๆเดี๋ยวเรียนไปเรียนไปก็จะมืดไปมืดไปตอนมาก็สว่างดี <laughs> มาครึ่งเดียวนี่มืดแล้ว <laughs> ตอนจบไม่ต้องพูดถึง <laughs> เมื่อไหร่จะเริ่มมืดก็ค่อยจุดไฟปุ๊บหนึ่ง ให้สว่างวาบทีหนึ่ง <laughs> เราเห็นศัพท์บาลีหนึ่งศัพท์ ให้เรารู้อยู่สองอย่าง สัทถังสัพยัญชนะ มีอยู่สองอย่างในหนึ่งบทนั้นมีหนึ่งพยัญชนะสองอัฏฐะ พยัญชนะก็คือรูปศัพท์ที่มีตัวอักษรอักษรอักษรทั้งหมดเรียกว่าพยัญชนะ ดังนั้นบอกว่าสัทถังสัพยัญชนะเกวระปริปุณังปริสุทธังพรหมจริยังปกาเสสิ พระเจ้าประกาศพรหมจรรย์เนี่ยให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ครบถ้วนพร้อมทั้งอัฏฐะและพยัญชนะ อัฏฐะเรารู้มาแล้วหมายถึงอัฏฐะสาม โลกุตรัตถะไอโลกิยัตถะโลกุตรัตถะและโวหารัตถะหรือปัญญติอัฏฐะ ถ้าพยัญชนะเนี่ยเรารู้ไหมตอนนี้เรารู้หรือยังว่าพยัญชนะมีอะไรบ้างตอนนี้รู้ไหม ถ้าว่าโดยอักษร มีสี่สิบเอ็ดถ้าว่าโดยบทมีสี่ ถ้าว่าโดยวิภัตตยันตะมีสอง ถ้าว่าโดยพยัญชนะมีหนึ่ง ว่าโดยอักษรมีกี่ตัวทั้งหมดเนี่ยถ้าตอนเราเรียนไวยากรณ์เนี่ยท่านจะแยกว่าแปดตัวออกเสียงได้เป็นสระ อีกสามสิบสามตัวออกเสียงไม่ได้แต่มีความหมายเป็นพยัญชนะแต่ถ้าในคำว่าสาถังสัพพยัญชนะคำว่าพยัญชนะหมายถึงทั้งหมดทั้งสระและพยัญชนะ ทั้งสระทั้งพยัญชนะ เพราะอะไร เพราะพยัญชนะมีความหมาย ออกเสียงทุกครั้งมันมีสระติดมาด้วยทุกครั้งดังนั้นทุกคำที่ออกเสียงมาได้ต้องมีทั้งพยัญชนะและสระดังนั้นท่านก็เลยเรียกรวมกันว่าพยัญชนะ นะเรียกว่าพยัญชนะสัพพยัญชนะเนี่ยส่วนศาสตร์ถังนะทุกคำที่เป็นคำในพระไตรปิฎกจะต้องมีเนื้อความอย่างใดอย่างหนึ่งในเนื้อความทั้งสามอย่าง คำนี้บอกเนื้อความที่เป็นโลกียะคำนี้บอกเนื้อความที่เป็นโลกุตระคำนี้บอกเนื้อความที่เป็นโวหารัตถะหรือบัญญัติของโลกียะวิโวหาร ทั้งหมดนี้แหละในทุกครั้งที่เราไปเปิดบาลีปุ๊บเนี่ยเราก็จะพิจารณาเห็น อะไรคือพยัญชนะอะไรคืออัฏฐะ อัฏฐะเนี่ยเวลานี้ เราไม่ได้ยินเสียงธรรมะนั้นจากพระโอษฐ์ กระทบกับโสตประสาทเราโดยตรง แต่เราเรียนรู้ธรรมะจากตัวพยัญชนะ ผู้เข้าใจหลักพยัญชนะก็จะเข้าใจความหมายของพยัญชนะนั้นๆได้ดี ส่วนผู้ไม่เข้าใจหลักพยัญชนะก็ไม่เข้าใจความหมายของพยัญชนะด้วย ดังนั้นณเวลานี้ที่เราเรียนเนี่ยเราไม่ได้เรียนเพื่อจะเอาวุฒิภูมิความรู้ ไปอวดไปข่มขู่ หรือไปเบ่งให้ใครเขาเห็นว่าเรามีความรู้หรอกแต่ว่า หลักสำคัญคือว่าเรากำลังมาเรียน นัยยะต่างๆที่จะเกื้อกูลต่อการตีความพยัญชนะให้ได้อรรถะมาครบถ้วน ตามเนื้อความที่พระพุทธเจ้าประสงค์จะให้เราเข้าใจ พระดำรัสข้อนี้จะให้เข้าใจว่าอย่างไรโอวาทข้อนี้จะให้เข้าใจว่าอย่างไรพุทธสุภาษิตข้อนี้จะให้เข้าใจว่าอย่างไรอันนี้ วัตถุประสงค์นี้ท่านประมวลไว้ในที่ไหนไว้อยู่ในระเบียบของไวยากรณ์ของบัณฑิต ที่ท่านจะนำนัยยะทุกอย่างมาประมวลเข้าให้เป็นหลัก หลักนี้แหละที่จะเป็นหลักที่จะไข ข้อความต่างๆในพยัญชนะให้ชัดเจนได้ ดังนั้นในขณะที่เรามานั่งเรียนทุกวันทุกวันก็ต้องทำใจอย่างนี้แหละ ไม่ได้ทำใจว่าเราเรียนบาลีไม่ได้ทำใจว่าเรียนกับอาจารย์ชื่อนี้ไม่ได้ทำใจว่ามาเรียนที่คณะนี้ไม่ได้ทำใจว่าจะไปเรียนทำอะไร แต่ทุกขณะที่เรียนก็คือให้ทำความรู้สึกของการเรียนที่เรียกว่าเรียนไม่ให้มันห่างจากพระไตรปิฎกนะเรียนเพื่อจะขยับเข้าใกล้พระไตรปิฎก จะเรียนด้วยอาการอย่างไรจะเรียนด้วยความรู้สึกอัธยาศัยอย่างไร อย่ามาติดตำราอย่ามาติดอาจารย์อย่ามาติดสถานที่อย่ามาติดความสะดวกสบายหรือติดการเวลาใดๆไม่สำคัญ สำคัญที่ว่าทุกขณะที่เรามานั่งอยู่นั่งเรียนนั่งฟัง ดังนั้นถ้าเราคิดอย่างนี้ ประเด็นที่ว่ายากง่ายไม่ใช่ประเด็นที่เราจะใส่ใจ การเรียนบาลีไม่ใช่อยู่ที่ว่ายากง่ายอยู่ที่วิธีของไวยากรณ์สลับซับซ้อนเกินกำหนดจดจำมันไม่ใช่ประเด็นที่เราจะใส่ใจตรงนั้นเลย ทุกขณะถ้าเรามีพื้นฐานอัธยาศัยให้เข้าใจว่าการเรียนนี้เป็นหลักไขความของบทพยัญชนะนะเป็นหลักไขความของบทพยัญชนะ เท่านั้นจะยากจะง่ายโดยเนื้อหาไวยากรณ์เราก็จะเรียนด้วยความอาถรรพ์อยู่ตลอดเวลาไม่เบื่อหน่ายไม่ท้อแท้ต่อการเรียน สว่างหรือยัง สว่างแล้วไปต่อ <laughs> เดี๋ยวจะไปแบบมืดๆ